กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับกับผมอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเน็ต 4G รายเดือน นี่นะ คือ มันดีใช่ไหม แต่พอผมเปิดได้แบบ โคตรดีเลย กดที่เกมปุ๊บ ดูนะท่านผู้ชม ดูนะ ดูไว้ พูดจริง ไม่ใช่พูดเล่น นะยังไม่มาอีกเลย นะสาเร็วๆ เฮ้ย ใช้ ไว้จบ ไอ้ก็ยังไม่มาอีกนะ โอเค เรื่องเด็กที่ก็จบไปแล้ว ต่อเข้าไปให้ดีนะ เรื่อง YouTube ก็เป็นเน็ตเหมือนกันแหละ เน็ตไม่ช้าชิบหายนะ กำลังจะปล่อยเรื่องแค่นี้กำลังเก็บ Hero of the Water แหละ เตรียมตัว นะนี่มันมองมาอย่างนี้เลย อินเทอร์เน็ตขัดข้อง แต่ ทำไมมันเป็นแบบนี้เฮ้ย เน็ตกากเข้าใจปะ เข้ามานี่เลย มีไหม ขึ้นไหม ไม่ขึ้น โชว์ โอ้ขึ้นหน่อย คือแต่ว่ามันไม่เข้าให้ดิ เหมือนเดิมนะเน็ตกาก แต่ว่า <coughs> Facebook กับ LINE อะใช้ได้อยู่นิดนึง แล้วก็ขึ้นมานิดนึง นี่นะ นั่นกูรีบปิดเลย นี่นะผมไปลงรูปอาร์คมา ใครอยากจะว่ารับผมเป็นเพื่อนก็ได้ ชื่อนี้เลย อันนี้เฟนแม่ เนี่ยชื่อนี้เลย เด็กน้อยเฟลฟ้าวมะพร้าวแก้ว นะฮะ โอเคแล้วมีสองลูกเปิดไปแชร์กันหนึ่ง <coughs> กดไลค์ด้วย โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ จะมาสปอยเลอร์แค่นี้นะ สำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ว่าผมเงินใหม่ภายในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า ผมจะแคสเกมเดอะคอมหรือเปล่า โปรดติดตามคลิปต่อไป